สวัสดีค่ะป้าแบมพามาทำข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ทำจากหม้อหุงข้าวนะคะ นี่ป้าแบมทำเอามาจากหม้อหุงข้าวนะคะ ทุกอย่างอยู่ในหม้อหุงข้าวนะคะแล้วก็มาจัดจานแบบจัดจานสวยๆตามนี้นะคะ แล้วก็นำน้ำมันที่ต้มไก่นะคะเอาไก่ไปต้มก่อนนะคะ ปีกไก่น่องไก่นะคะเราเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จเราก็จะได้ น้ำมันที่ออกจากไก่นะคะแล้วก็เอามาใส่กับ ข้าวที่เราจะหุงนะคะก่อนที่เราจะหุงข้าวเราก็ เอา กระเทียมผัดกับขิงนะคะแล้วก็เอาข้าวสารลงผัดนะคะเอาข้าวสารลงผัดเสร็จแล้วก็ เราก็นำข้าวสารที่ผัดมาใส่หม้อหุงข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำที่ต้มไก่นะคะ พร้อมกับไก่นะคะวางใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะเราก็จะได้สูตรสำเร็จแบบเร่งด่วนนะคะทานข้าวมันไก่อร่อยๆแบบนี้นะคะ ได้ข้าวมันไก่แบบนี้นะคะน่าทานไหมคะ นะคะอันนี้เป็นสูตรสำเร็จง่ายๆนะคะ ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องน็อกไก่นะคะคือทำง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ลำแต่เจ้านะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะได้ข้าวมันไก่อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ ก็เป็นอาหารที่ top 10 ติด top 10 ต้นระดับต้นๆของการทำอาหารไทยนะคะ Thai food นะคะ อาหารไทยนะคะ ใครๆก็สั่งข้าวมันไก่นะคะไปสิงคโปร์จานตั้ง200 กว่าบาทนะคะก่อนจะได้กินจานหนึ่งนะคะ ของไทยเราก็ จาน30 40 50 บาทเองนะคะ อร่อยอร่อยนะคะข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ก็ทานกับแตงกวานะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานกับป้าแบมนะคะข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะอันนี้ก็สุกหมดแล้วนะคะสุกพร้อมข้าวเลยนะคะ คือเราต้มไก่ไปพร้อม ต้มไก่เอาน้ำซุปมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่ต้ม มาใส่กับข้าวสารที่เราผัดนะคะ หอมๆนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากมีเต้าเจี้ยวนะคะ ซีอิ๊วหวานนะคะพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ เราก็ได้นะคะ ได้น้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะคะ ข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบม นะคะแล้วก็ ทานด้วยกันนะคะทานด้วยกันนะคะ นะคะข้าวมันไก่ง่ายๆสไตล์ป้าแบม นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ ค่ะ ก็ฝากช่องนะคะป้าแบมTourKinTiew นะคะ ชื่อใหม่แต่ป้าแบมคนเดิมนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ